คนผิดคายอ้อเนี่ยมีแบบไหนบ้าง สมมติเราเป็นหมอลำเนาะผิดคายอ้อเหมือนออกหมอลำนี่สิมีอย่างแน่เหมือนเราครอบครูอะไรเงี้ยสมมติเนาะ ถ้าเรามีครูเราไปถือครูแล้วเราไปถือเอาครูไปถือพานมาแล้วเงี้ย มันจะมีอะไรแบบอันนี้พูดของมุมผมเด้อ เหมือนเราเป็นศิลปินหมอลำนี่หมอลำเป็นหมอลำซิ่งหมอลำกรหมอลำประยุกต์หมอลำอะไรแล้วแต่ก็จะมีรับขันครูเราเป็นลูกศิษย์ครู มาเนี่ยทำผิดแบบไหนบ้าง หมอลำบางครูบางท่านแบบท่านก็จะบอกว่าห้ามกินข้าวในงานศพ เหมือนครูผมครูหมอลำผมเคยไปเรียนหมอลำกับอาจารย์สมุนไพรท่านก็เสียไปแล้ว ครูหมอลำผมนี่ห้ามกินของในงานศพห้ามดื่มน้ำในงานศพผมก็ไม่เคยดื่มน้ำหรือทานอาหารตั้งแต่ผมไปรับขันมา ผมก็ไม่เคยไปถือ ดื่มน้ำอยากกินต้องถือน้ำไปจากบ้าน หิวข้าวต้องอดจากนั้นแล้วไปกินอยู่ข้างนอก ห้ามกินของในงานศพของที่เจองานศพ ห้ามกิน อาหารสีดำห้ามกินพวก เสือสิงห์กระทิงแรด เอียงสิ มันจะมีแบบนี้ ห้ามรอดใต้ราวผ้า ห้ามถุยน้ำลายชักโครก อันนี้ครูผมนะ ห้ามถมน้ำลายถมน้ำลายเขาเรียกถุยถมหรือถุยวะ ถมน้ำลาย ห้ามฆ่ากิเสดชลงชักโครกอันนี้คือครูบาอาจารย์ผมสอนมา หมอลำอาจารย์สมุนไพรแกจะสอนหมอลำซิ่งหมอลำก่อน แกเป่าแคนแกเสียไปแล้ว นั่นแหละทีเนี้ย ห้ามลอดใต้ราวผ้าห้ามเล่นห้ามคบชู้สู่หญิงสู่ชาย ห้ามกินอาหาร พวก ผู้ยังงูผู้ยังแบบแปลกๆไหมอาหารแปลกๆสินะ พวกแรดพวกเสือพวกสิงกินไม่ได้เลย กินแล้วจะเป็น คายอ้อจะ เรียกว่าครูบาอาจารย์เพื่อนไม่ให้กิน หลอดไตรอบผักบะไรถุยน้ำลายชักโครกก็ยังไม่ได้เลยแต่ข่อยนั่น ย่างข่อยหักข่อยก็หักอยู่ <laughs> มันกับคนเนาะสูงมากๆกับหักให้ชักโครกอยู่อันนั้นก็ได้แต่ว่าขันมิสติเนี่ยจะไม่ถุย น้ำลายลงชักโครกว่าครูอาจารย์บอก ห้ามผิดลูกผิดเมีย ถ้าผิดลูกผิดเมียคือ ทำอะไรก็ไม่เจริญ ไม่ช้าก็เร็ว อันนี้เป็นพื้นฐานของอันนี้สำหรับครูผม ที่สอนมาคืออาจารย์สมุนไพร การผิดคล้ายอ้อหรือผิดครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้พูดเอานะไม่ใช่ในหนังนะ ของนอกคือหนึ่งหมอลำที่แบบว่าผิดคล้ายอ้อผิดครูบาอาจารย์จะเป็นป่วงๆ จะเป็น กระลืมจักหน่อย สิเป็นมาโตมาเตจักหน่อยสิเป็นคนเสียเสียนจักหน่อยสติสตางค์กับสิบ่ยั่ง นะครับ ถ้ารักษาไม่ได้รักษาของครูไม่ได้ต้องไปเอาออกไปคืนเพื่อน ไปคืนเพื่อน